อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันเสาร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบโมงโดยประมาณ นี่เป็นไง ดอกสวยๆ นี่ไซส์หกนิ้ว ใครจะสั่ง มามามาขายเป็นไม้เหมาก็ได้มา สิบสามต้นพัน ค่าส่งร้อยหนึ่ง มามาใครจะเอาหรือจะเอา สามสิบต้น สามสิบต้นบางโตขอแค่ สองพัน มา จัดมานี่แต่สามสิบต้นไปนี่จะประมาณอย่างนี้นะ จะบานแฉ่งๆไม่ไม่ค่อยมีนะนี่ ใครจะเอาเนี่ยก็จะมีปนไปทุกสีเลยนะครับนี่สามสิบต้นขอ สองพัน เอาค่าส่ง อี เอ็ม เอส มาให้บางโตสามร้อย นะครับ เอาค่าส่ง อี เอ็ม เอส มาให้บางโตสามร้อยนะครับ ไปอย่างนี้เลยสวยๆนี่หกนิ้ว สวยมากสวยมากนะครับนี่ ก็ถ้าตัดเรื่องเรื่องสีของดอกไปก็ดูโขดบางโตดูโขดเป็นหลักอ่ะดอกดอกไหนบานมาสวยหมดนะครับ เพราะไม้มันกินปุ๋ยกินดีอยู่ดีนะครับนี่ อ้าวล้มไปแล้วนะครับ นี่ดู ก็คือบอกตรงๆเลยก็คือไปขึ้นกระถางแปดนิ้วได้เลยนะครับนี่ นะครับ เรื่องดอกนี่ก็คือจะไปประมาณอย่างนี้ จะมีบานบ้างอะไรบ้างไปนะครับ แต่ว่าเรื่องโขดนี่คือใหญ่และไม้สมบูรณ์ก็เห็นแหละดูเมื่อคืนแล้วกันที่ถอนน่ะทุกต้นสมบูรณ์เนี่ย เนี่ย หกต้นห้าร้อยค่าสีค่าลายค่าแบบค่าดอกนะครับสิบสามต้นพันค่าสีค่าลายค่าแบบค่าดอกนะครับสิบสามต้นก็ขอค่าส่งร้อยหนึ่ง นะครับหกต้นก็ขอค่าส่งหกสิบ นะครับหรือใครจะเอาแบบเอ้ยอย่างนี้ต้องสั่งเยอะหน่อยเนี่ย สามสิบต้นบางโตขอแค่สองพันนี่ลดไปเลยลดแหลกแจกสะบัดนะครับนี่ นะครับสามสิบต้นบางโตขอแค่สองพัน นะครับขอค่าส่ง อี เอ็ม เอส สามร้อยนะครับใครจะเอาทักมาทักมาแล้วก็นี่ ใบด่างอันนี้คือใบด่างชมพูลีลานะครับต้นใหญ่ไม่มีทำแค่ต้นเล็กไปก่อนละกัน นะครับมีใบด่างชมพูลีลาใบด่างสยามรอร่าใบด่างสลัญญานะครับนี่ ใบด่างสลัญญานะครับใบด่างใบสีทองของมังโตแหละนี่ ใบด่างสลัญญา นิลการแล้วก็ใบด่างหินอ่อนนะครับนี่ ห้าต้นห้าร้อยค่าส่งหกสิบสิบต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยแถมหนึ่งต้นนะครับแถมหนึ่งต้นนะครับใบด่างนี่แถมแล้วก็ไม้นี่ ไม้ชุดที่เก้านี่สองต้นห้าร้อยนี่แถมใบด่างหินอ่อนหนึ่งต้นนี่ชุดที่สิบนี่แถมใบด่างชมพูลีลาหนึ่งต้นนะครับนี่ ชุดที่สิบสองแถมใบด่างหินอ่อนหนึ่งต้นชุดที่สิบเอ็ดแถมใบด่างหินอ่าชมพูลีลาหนึ่งต้น ชุดที่สิบห้านี่เล็กหน่อยเป็นสามต้นห้าร้อยแถมใบด่างชมพูลีอ่าใบด่างหินอ่อนหนึ่งต้น ชุดที่สิบหก นี่ แถมใบด่างหินอ่อนหนึ่งต้นชุดที่สิบเจ็ดแถมใบด่างหินอ่อนหนึ่งต้นนะครับนี่ชุดที่สิบแปดนี่แถมใบด่างหินอ่อนหนึ่งต้นนี่นะครับบางโตแถมเลยนะครับแล้วก็มีใบด่างหินอ่อนไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วเนี่ยต้นละสี่ร้อยค่าส่งหกสิบ นะครับมีอยู่ห้าต้นนี้ที่ลงขายไว้มีต้นที่เท่าไหร่ ต้นที่เท่าไหร่นะสี่หก เจ็ด แปดสิบนะครับ ขอสองพันส่งฟรีนะครับอันนี้ของคุณจิมจิมส่งวันจันทร์ของบางซอแลส่งวันจันทร์ นะครับนี่ นี่ชุดที่สี่นี่สองต้นห้าร้อยใหญ่ๆนี่แถมใบด่างสยามลอล่าหนึ่งต้นชุดที่สาม โอ้โหมันใหญ่มากพวกเนี้ยนะครับนี่แถม ใบด่างสยามลอล่าหนึ่งต้นนะครับแล้วก็ชุดที่สองนะครับแถมใบด่างสยามลอล่าหนึ่งต้นท่านใดสนใจทักมา เอาตอญี่ปุ่นตัดสั้นไม้เสียบเดียวในตำนานที่บังโตบอกแม่งสุดยอดจริงๆบังโตถนัดเรื่องพวกตอญี่ปุ่นเสียบเดียวเพราะว่า บังโตชอบเลี้ยงไม้ใหญ่อะ ให้พุ่มให้ดอกให้ทรงเยอะอะบังโตชอบเยอะๆใหญ่ๆนะครับไม้หลายเสียบมันก็สวยแต่ว่าเนี่ยพุ่มมันสู้ไม้เสียบเดียวไม่ได้อันนี้เราต้องพูดกันตรงๆแหละเนี่ย เสียบเยอะหลายเสียบจะจริงเนี่ยแต่ว่าความความหนักแน่นนะมันสู้ไม้เสียบเดียวไม่ได้ไงคือน้ำเลี้ยงมันขึ้นมาจากโคนต้นมันต้องแบ่งใช่ไหมแต่ไม้เสียบเดียวเนี่ยน้ำเลี้ยงมันขึ้นมาแล้วที่สำคัญมันเป็นตอญี่ปุ่นเนี่ยดูดิขึ้นมาแล้วมันไม่ต้องแบ่งใครเลยเนี่ย แล้วดูดิได้ดอกขนาดนี้กิ่งก้านใบเนี่ย เอาเทียบกันต้นต่อต้นเลยเนี่ยเนี่ยดู เนี่ยดูนี่นี่ขนาดเสียบห้านะเสียบหกด้วยนะเนี่ย พุ่มสู้ไม่ได้เนี่ยพุ่มสู้ไม่ได้เลยนะครับอันนี้คือเราต้องพูดตรงๆแต่ใครต้องการแบบความเยอะ เสียบหลายเสียบดูแล้วดูหลายกิ่งเงี้ยก็เอาไม้หลายเสียบไปแต่ถ้าใครชอบแบบ นี่หนักๆแน่นๆเสียบเดียวนี่เห็นเห็นเลยเสียบเดียวหนักๆแน่นๆขึ้นมานี่ให้ดอกเยอะๆใบเยอะๆเพราะว่าน้ำเลี้ยงเนี่ยลากกี่เส้นน่ะลากสิบยี่สิบเส้นน่ะมันขึ้นมาที่เดียวแล้วก็แตกไปที่เดียว ความหนัก ความเยอะความใหญ่ความสมบูรณ์ความอะไรแล้ว ทุกต้นเป็นตอญี่ปุ่นตัดสั้น บางโตบอกเลยบางโตถนัดแบบนี้ไอ้แบบหลายๆเสียบบางโตก็ได้อยู่แต่ว่าบางโตจะมองว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่เสียบเดียวนี่บางโตชอบเลยเพราะว่าเนี่ยดูดิ นี่เห็นเลย นี่ดูสีขาวนี่ดูนี่ขนาดกิ่งหักนะเนี่ยนี่กิ่งหักนะใครจะเอาต้นที่หนึ่งกิ่งนี้มันหักนะต้องบอกก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าไปหักระหว่างขนส่งไม่ใช่มันหักอยู่แล้วเนี่ย มันเยอะอ่ะมันเยอะมันเบียดกันมันหักนี่เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะไปแบบนี้แหละใครจะเอาก็จะไปแบบนี้เดี๋ยวมันก็แตกเนี่ยดูดิเสียบเดียวเห็นไหม ตอญี่ปุ่นตัดสั้นนี่มันได้รากใหญ่ๆเนี่ยน้ำเลี้ยงมันขึ้นปึ้งอย่างนี้เลยแล้วมาดูดิ ไม้หลายเสียบสู้ไม่ได้อันนี้บางโตการันตีเลยไม้เสียบเดียวแล้วทรงพุ่มกระชับสวย แต่งง่ายแล้วก็ให้ดอกเยอะดอกดีดูดิให้ดอกหนักๆแบบเนี้ยเนี่ยไม้เสียบเดียวนั้นน่ะตอญี่ปุ่นตัดสั้นโหด นะครับสายโหดสายหนักสายเยอะ สายอลังการนี่มาเหอะบางโตถนัดนะครับเนี่ยถ้ากระลงกระลังกระลิกกระลักอย่างเงี้ยบางโตจะแบบเฉยๆ นะครับนี่อ่ะมา อ่า ต้นละสามร้อย ค่าส่งหกสิบ สามต้นค่าส่งร้อยเดียวมาจัดไปใครชอบความหนักความเยอะความโหดรากใหญ่ๆเส้นเยอะๆนะครับจัดไปนะครับต้นที่หนึ่งขาว ต้นที่สองเหลืองทรัพย์เจริญอันนี้เบอร์สองนะดอกจะใหญ่หน่อยนี่เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองต้นที่สองเนี่ย ต้นที่สามแดงขอบดำนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยง่ายๆเลยนะครับเนี่ยที่สามต้นที่สี่ เนี่ยดูดิไม้เสียบเดียวมันดีตรงนี้แหละนี่มันให้ดอกใหญ่ เนี่ยดูดิกิ่งก้านเยอะใบเยอะหนาหนัก นะครับไม่ต้องไม่ต้องกลัวเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าโอ้ทำไมไม้ฉันไม่ค่อยให้ดอกเนี่ยเอาตอญี่ปุ่นตัดสั้นเสียบเดียวไปเนี่ยโหดๆเลยต้นที่สี่ ต้นที่ห้านี่เป็นแดงอุดมทรัพย์นะดูรากเดี๋ยวเต็มกระถางแล้ว นะครับไม้ตอญี่ปุ่นตัดสั้นเสียบเดียวนี่โหดมากนะครับแล้วก็ เนี่ยมันโตถนัดทำแบบเนี้ย แล้วมันได้ผลผลิตที่โอ้โหสุดยอดเลยนะครับต้นที่ห้าต้นที่หกเนี่ยไอตัวนี้ดอกไม่หอมนะบอกก่อนเพราะว่าข้างหลังมันขาวเห็นไหมดอกหอมจะสีสีสีนี้สีนี้สีเดียวกับข้างหน้าเนี่ยถ้าข้างหลังมันเป็นอย่างเงี้ย หอมแต่นี้เป็นขาวไม่หอมมันจะต่างกันแค่นี้แหละนี่ต้นที่หก ต้นที่เจ็ดก็ขาว ดูดิเนี่ยไม้เสียบเดียวมันดีตรงนี้แหละตอญี่ปุ่นตัดสั้นมันแจ๋วตรงนี้แหละนะครับ แล้วมันจะได้ใหญ่โตด้วยต้นที่แปด <coughs> ต้นที่เก้าดูนี่นี่เบอร์ทรัพย์เจริญเบอร์สอง ต้นที่สิบดูเด้นี่นี่เสียบเดียวนะพุ่มใหญ่มากนี่เสียบเดียวนี่ไม้เสียบเดียว เสียบเดียวบนตอญี่ปุ่นตัดสั้นเป็นอย่างนี้แหละนะครับเนี่ยต้นที่สิบเอ็ดเนี่ยตอญี่ปุ่นตัดสั้นเหมือนกันเห็นไหม ใหญ่มาก ต้นที่สิบสองเนี่ยชมพูห่อซับเป็นไงนี่ดอกแรกนะทุกต้นดอกแรก นะครับดอกแรกเลยเนี่ยดอกแรกก็ได้อย่างนี้แล้วนี่แสดงให้เห็นเลยว่าตอญี่ปุ่นตัดสั้นเสียบเดียวนี่โหดมาก นะครับนี่ทรงสูงก็มี นะครับทรงสูงเนี่ยใครชอบอันนี้ไฉไลเนี่ย เนี่ย ทรงสูงก็มี นะครับเพราะฉะนั้นไม้บางโตนี่บอกเลยโหดสวยใหญ่เยอะ ราคาสามร้อยค่าส่งหกสิบพูดราคานี่ไม่อยากจะพูดเลยราคาแม่งคนละเรื่องกับความใหญ่ที่มันมีเลย นะครับเนี่ยต้นละสามร้อยค่าส่งหกสิบเนี่ย สามต้นเก้าร้อยค่าส่งหนึ่งร้อยตามสเต็ปนะครับใครต้องการความหนาความใหญ่ความเยอะ นะครับใครที่ต้องการเยอะๆใหญ่ๆแน่นๆหนักๆจัดไป เนี่ยต้นที่สิบสามเนี่ยดูดิดูดอก เป็นไงใหญ่มากเนี่ยดูลีลารากลีลาโขดสวยสิบสี่ นี่สวยมากมันมีไอ้เนี่ยตัวไม่เสถียรนี่จะมีชั้นเดียวบ้าง สองชั้นบ้างสามชั้นบ้างสี่ชั้นบ้างเนี่ยนี่ต้นที่สิบสี่ ต้นที่สิบห้าดูโขดนี่แดงดำนี่สิบห้าสิบหกมีกระแดงดำใหญ่โตโมโหระทึก สิบเจ็ดขาว เป็นจังไดล่ะ สามต้นเก้าร้อยค่าส่งร้อยหนึ่ง <coughs> ต้นเดียวสามร้อยค่าส่งหกสิบ มีสิบเจ็ดต้น ใครเหมาหมดบางโตแถมสองต้น มีอีกนั่นน่ะเสียบเดียวที่มันยังไม่ติดดอกเนี่ยเห็นปะ เนี่ย ใครเหมาสิบเจ็ดต้นเนี่ยบางโตแถมสองต้น อ่าจัดไปง่ายๆสบายๆ นะครับ ก็ ขายแบบนี้แหละนะครับบางโตค้าขายแบบนี้ง่ายๆใจใจจริงๆไม่แพง แล้วก็ไม้ทุกต้นบางโตเซ็ตไปเรียบร้อยไม่ใช่แบบว่า เลี้ยงให้มีดอกแล้วไปถึงลูกค้าช่างแม่มันจะตายจะอะไรไม่ใช่บางโตเซ็ตไม้จนเรียบร้อย คือเหมือนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบไปถ้าลูกค้าเติมน้ำแล้วรอมันอืดกินได้เลยอ่ะ ของบางโตก็เหมือนกันไปถึงปลูกนี่รดน้ำ ชมชื่นชมได้เลยชื่นใจเลยนะครับไม่ต้องมานั่งลุ้นว่าจะตายไม่ตายว่าทุกต้นถอนลงมาก็เห็นอยู่ถอนเมื่อคืนอ่ะ ตอนกลางคืนบางโตถอนไม้น่ะบางโตอยากให้ลูกค้าเห็นว่าบางโตเซ็ตไม้ไปเรียบร้อยนะครับรากกิ่งก้านทรงเป็นยังไงให้เห็นโขดเห็นรากจริงๆเห็นโขดจริงๆว่าจริงๆแล้วอ่ะไม้บางโตมันไม่ได้ยกโชว์ไอ้ที่เห็นเนี่ยอยู่ในดินอีกครึ่งนึงทั้งนั้นนะครับก็รู้ๆเห็นๆกันแหละ นะครับสบายใจได้วางใจได้ถ้าท่านต้องการต้นไม้ที่สวยงามไปถึงเพิ่มความจรุงใจเห็นแล้วมีความสุขความจำเริญส่งมอบสิ่งดีๆให้แก่กันมาสั่งกับบางโตถ้าใครต้องการเอาไปขายเอาไปอะไรทำกำไรไปถึงแล้วลูกค้าซื้อต่อจากท่านไปแล้วเขาไม่ด่าพ่อด่าแม่เอาทีหลังเนี่ย มาสั่งไม้บางโต นะครับไม้บางโต ไม่ได้ของดีเลิศเลอ perfect หรอกแต่ซื้อไปแล้วชื่นใจมีความสุขไม่ได้ซื้อไปแล้วเครียดนะครับไม่เอาไม่เอาเพราะว่าส่วนใหญ่เจอแบบซื้อไปแล้วตายห่านะครับเราพูดกันตรงๆอ่ะซื้อไปแล้วตายซื้อไปแล้วเครียดซื้อไปแล้วไอ้เหี้ยจะรอดไม่รอดวะแม่งอยู่ที่ร้านก็สวยมาที่กูนี่ไม่ได้เรื่องเลย ของบางโตนี่อยู่ที่ร้านนี่คือยังไม่ค่อยสวยนะเพิ่งดอกแรก ไปถึงที่ลูกค้าลูกค้าท่านใดที่ซื้อต้นไม้บางโตไปแล้วให้ดอกให้อะไรสวยงามอ่ะ รบกวนท่านลูกค้าคอมเมนต์ส่งรูปมาส่งรูปลงถ่ายรูปลงโพสต์ใน Facebook แล้วก็แท็กมาที่ชวนชมบางโตอ่ะบางโตอยากจะให้เห็น ว่ามันสวยงามจริงๆมันไม่ได้ราคาคุยไม่ใช่คนขี้โม้นะครับแต่ของมันได้แบบนี้จริงๆนะครับท่านใดต้องการ ตอญี่ปุ่นตัดสั้นเสียบเดียวนี่มีไม่มีเท่านี้นะหมดแล้วหมดเลยพลาดแล้วพลาดเลยนะครับก็ว่ากันใหม่รอบหน้าแล้วกันทำเท่านี้ขายเท่านี้จบ นะครับจะไม่มีมาแบบว่าโอ้ยมีอีกเป็นร้อยเป็นพันไม่ใช่จบเท่านี้เท่านี้เลยบางโตทำไม้ไม่เยอะหรอกทำไม้เป็นรอบๆรุ่นๆจบแล้วก็จบไปอย่างเงี้ยตอญี่ปุ่นทรงสูงก็มีเท่านี้จบแล้วก็จบไม่มีแล้ว นะครับเพราะว่าเราทำไม้ปริมาณแค่นี้แล้วก็ลูกค้าซื้อไปมัน มันเหมือน บางโตร้านเล็กๆอ่ะ Little Garden ร้านเล็กๆมันก็ได้เท่านี้แต่ว่าคุณภาพนี่เต็มๆทำเยอะแล้วคุณภาพมันไม่ได้ไปถึงลูกค้าด่าพ่อล่อแม่เอาเกลียดกันเพราะต้นไม้ตายต้นหนึ่งลูกค้าก็เครียดแล้ว นะเพราะนั้นบางโตต้องเซตไปให้เรียบร้อยนะครับก็ถือว่าเป็นความสุขแบ่งปันกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ชอบต้นไหนสั่งมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ